วัสดุอุปกรณ์ในการทำแป้งโด
อย่างที่หนึ่งช้อนตวง อย่างที่สองเกลือ อย่างที่สามแป้ง แป้งสาลี อย่างที่สี่น้ำมันพืช อย่างที่ห้าน้ำอุ่น ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตักเกลือ ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สอง ตัก ตักแป้ง ขั้นตอนที่สาม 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 ตัก ตักน้ำมัน ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนที่สี่ ตัก ตักน้ำอุ่น คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ
โอ้โห พอแล้วค่ะ ว้าได้ใส่น้ำมันแล้วเดี๋ยวมันร้อนเกินอ่ะ เดี๋ยวมันร้อนเกินอ่ะ มันเริ่มเป็นแล้วเริ่มแล้ว หนูใส่สองมือเลยไหมค่ะ มือหนูเปียกค่ะ
กลุ่มนี้แป้งอะไรครับ กลุ่มนี้แป้งอะไรลูก
แบ่งมันครับ
แป้งมันทำได้ไหมทำแป้งดูได้ไหมแป้งมัน
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า
มันมาอะไร เนื้อมันเป็นยังไงนะลูก เนื้อมันไม่เกาะกันใช่ไหม กลุ่มนี้แป้งอะไรคะ
แป้งข้าวเจ้าค่ะ
แป้งข้าวเจ้าเป็นยังไงคะ เป็นยังไง
เหนียวเหนียว
เหนียวใช่ไห แล้วคิดว่าทำแป้งโดได้ไหมคะ
ได้
ได้อยู่ใช่ไหม โอเคค่ะ อันนี้แป้งอะไรคะ
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว โอเค คิดว่าจะทำแป้งโดได้ไหมคะ แป้งข้าวเหนียว
ได้
ได้อยู่ใช่ไหม เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเนื้อมันเป็นยังไงลูก
เนื้อมันเหนียว
ผลการทดลองแป้งทั้งสามชนิด แป้งมัน ทำแป้งโดไม่ได้ เพราะเนื้อของแป้งมันร่วนเหมือนทราย ปั้นแล้วไม่เป็นรูปทรงค่ะ แป้งข้าวเจ้าทำได้ เพราะแป้งมีความเหนียว แต่เวลาปั้นแล้วเกาะกันได้ไม่ดีเหมือนแป้งข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าวเหนียวสามารถทำแป้งโดได้ค่ะ เพราะแป้งมีความเหนียว เวลาปั้นแล้วแป้งเกาะกันดี คล้ายกับดินน้ำมันและแป้งสาลีเลยค่ะ
ต่อไปเป็นวิธีการสกัดสีจากธรรมชาติ
ว่าใส่เมื่อนี้เลยว่าโอ้โหคือประเทศเลยเหรอ ว่าเร็วว่าเดี๋ยวเมื่อ
อ่าตามทีนี้ตาม เอาตามไปให้ละเอียดนะคะ
พอแล้ว ผมก็ค่ะมาขบหาแล้วไฟไฟจะสองเทียเลยค่ะ
อ่าออกัสเอาน้ำเทลง
ป้าเสียงคือตำตำตำ หมุนเนี่ยจ้า
สีที่หนึ่งสี สีเขียว สกัดมาจากใบเตย สีที่สองสีน้ำเงิน สกัดมาจาก สกัดมาจาก ดอกอัญชัน อย่างที่อย่างที่สามสีแดง สกัดมาจากดอกกระดอกกระเจี๊ยบ สีดำสี่สีสกัดจากขมิ้น สีเหลือง สีที่ห้า สีม่วง สกัดจากข้าว ข้าวเหนียวดำครับ ต่อไปเราจะมาทำแป้งโดจากสีธรรมชาติครับ
ผลการทดลองการสกัดสีจากธรรมชาติ ดอกอัญชันสกัดออกมาแล้วให้สีน้ำเงินค่ะ และสามารถทำแป้งโดได้สีน้ำเงินชัดเจนดีอีกด้วย สีจากดอกกระเจี๊ยบ ดอกกระเจี๊ยบให้สีแดง แต่พอเรานำมาทำแป้งโด สีแดงจากดอกกระเจี๊ยบกลายเป็นสีเทาค่ะ สีจากขมิ้น ขมิ้นให้สีเหลือง พอนำมาทำแป้งโด เราก็ได้สีเหลืองชัดเจนดีมากเลยค่ะ
วิธีเก็บรักษาให้เรา ใส่ในถุงซิปล็อก